ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี
ครับ วันนี้เราจะมา สวนคุณคุณแม่สวนสวนสวนอะไรนะฮะ
สุขดีจริง
สุขดีจริงเนาะที่ที่อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่บ้านโนนตูมตำบลบักดองอำเภอขุนหาญค่ะ
อ่า อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษเนาะ
ค่ะจังหวัดศรีสะเกษ
ครับ ตอนนี้แม่แม่ยังไม่เคยใช้เนาะตัวตัวอาร์ดีเนี่ยนะยังไม่เคยใช้เออแล้วเรามีมีปัญหาอะไรบ้างครับแม่
ยังไม่เคยใช้ยังไม่เคยใช้ เออรากเน่าโคนเน่า
อ่า ที่เห็นเห็นนะรากเน่าโคนเน่า
ค่ะแล้วก็ดอกร่วง
ดอกร่วงอ่า
อ่าดอกร่วงเป็นหางแย้ก็
เป็นหางแย้ร่วงหมดเลยอ๋อ
ร่วงหมดเลย ไม่เหลือเลย
อ๋ออ๋อมีมีดอกเยอะแล้วแล้วมันก็ร่วง
ค่ะ
อ๋อร่วงหลังจากฝนตกใช่ไหมเนี่ย
ร่วงไม่ได้สังเกต
เออ
<laughs> แต่ร่วง
แต่แต่มันมี
แต่มันร่วง
มีมีมีพวกเพลี้ยพวกแมลงเข้ามา
ค่ะโดนเพลี้ยเพลี้ย
อืม
เพลี้ยไฟไรแดงลง
ครับ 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 มีมีปัญหาเยอะมีพวกเพลี้ยพวกแมลง
ค่ะ ปัญหาเยอะ
ดอกมันคือมีมีปัญหาคือ
รากเน่าโคนเน่าก็เยอะ
มีดอกมาแล้วมันร่วงนะฮะนี่จากต้นนี้มันก็มีดอก
ค่ะ
นะตอนนี้ก็ดอกเยอะอยู่
อ่า ดอกเยอะอยู่แต่ไม่เหลือเลย
นะ แต่ยัง
ต้นอื่นไม่เหลือเลย
ให้ต้นต้นดูไม่เหลือเลยร่วงหมดเลยนะ
อ่า ร่วงหมดเลย
ดอกมันก็ดกอย่างนี้นะ
ครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำ
ค่ะ
นะครับแนะนำการใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งตัวนี้
ค่ะ
ใช้แค่ตัวเดียว
ใช้แค่ตัวเดียวไม่ต้องผสมอย่างอื่นเลย
ไม่ต้อง ไม่ไม่ต้องผสมอย่างอื่นเลยใช้แค่ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
อ่าไม่ต้องยุ่งยาก ไม่ต้องยุ่งยาก
ค่ะ
คุณแม่ฉีด ฉีดรอบๆโคนต้นเลยฉีดดินอ่าฉีดเนี่ยมีมีทรงพุ่มแค่ไหนแม่ฉีดให้ฉีดให้รอบ
ฉีดรอบโคนต้น เอาแค่เอาแค่โคนต้น
ให้ ทรงทรงพุ่มอ่าทรงทรงพุ่มเนี่ยทรงพุ่มเนี่ยเนี่ยทรงพุ่มขนาดนี้แม่ก็ฉีดรอบๆไปเลย
อ๋อ ฉีดรอบๆค่ะ
เพราะว่ารากรากมันเดินมาถึง นะเสร็จไม่ปุ๊บ ฉีดดินเสร็จปุ๊บแม่ก็ฉีดต้น
ขึ้นลำต้น
ขึ้นลำต้นขึ้นดอกขึ้นลำต้นขึ้นใบ
ขึ้นใบ
อ่านะ นี่แหละ
จำนวนไอ้ฉีดเยอะแค่ไหนบ่อยแค่ไหน
ก็ให้ให้เป็นละอองให้ไปแค่ให้แค่แค่ แค่เปียกแค่นั้นแหละ
ค่ะ
แค่เปียกแค่เปียก
แล้วบ่อยระยะเวลา
เจ็ดวันครั้ง
เจ็ดวันครั้ง
อ่าหรือว่าถ้าถ้าตอนนี้เราวันมีมีดอกจะมีปัญหาร่วงหรืออะไรเราก็ย่นระยะลงมา
เอ่อเพิ่มก็ได้
เหลือสัก ห้าวันครั้ง
ห้าวันครั้งก็ได้
อ่าห้าวันครั้งห้าวันครั้งฉีดไปเลย
ทุกเดือน
ห้า
ตลอด
ห้าวันต่อหนึ่งครั้ง
เอ่อห้าวันต่อหนึ่งครั้ง
อ่าทุกทุกห้าวันอ่าตลอด
ตลอด ตลอดไปเหรอ
ครับครับ บำรุงต้น
อืม
ต้นมันจะจะแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
ใบที่เป็นเป็นโรคไม้กวาดหรือว่ามันไม่แตกยอดอะไรทั้งหลายเนี่ยมันก็จะแตกยอดใหม่
ค่ะ แตกยอด
แตกยอด เดี๋ยวแม่ก็ดูการเปลี่ยนแปลง
แตกแตกยอด หาหางแย้จะไม่ร่วงเหรอ
ไม่ร่วง
ไม่ร่วง
อ่าไม่ร่วง <laughs> ไม่ร่วง
<laughs>
ลองลองแม่ยังไม่เคย
อ่าลองดู
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวไม่
ไง
ลองดู
ต้องต้องต้องลองเนาะเราต้องลองดูว่า
ค่ะ ลองดู
เออหลังหลังจากฉีดไปแล้วเนี่ยสัก
อ่า
ฉีดสักสามครั้ง
สามครั้ง
อ่าสามครั้งจะดูมันมีการเปลี่ยนแปลงไหม
อืม
เออเรามีพวกอย่างอย่างพวกเนี้ย
ห้า ถ้าห้าห้าวันครั้งก็อาทิตย์ละครั้งอะเนาะ
อ่า อาทิตย์อาทิตย์นึงก็เจ็ดเจ็ด
สัปดาห์ละครั้ง ค่ะ
เจ็ดอาทิตย์นึงก็เจ็ดวันใช่ไหมอันนี้เราเราเอาย่นระยะลงมา
อ่าเจ็ดวัน อ๋อเป็นห้าวัน
ห้าวัน สักห้าวันครั้งเออจริงจริงเจ็ดวันครั้งก็ได้
อืมอืม อืม ค่ะ
ฮะเจ็ดวันครั้งก็ได้ต่อน้ำ
ต่อน้ำ
ถ้าถ้าแม่ ใช้ถังยี่สิบยี่สิบลิตร
ยี่สิบลิตร
ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
จะได้สักประมาณกี่ต้น
ก็ฉีดพอพอผ่านๆพอชุ่มๆเสร็จปุ๊บก็แม่ก็ฉีดไปเรื่อยๆ
อืมฉีดไปเรื่อยๆเออฉีดทั้งต้นที่กำลังเป็นดอกทั้งต้น
เอ้ย ทั้งต้นที่ไม่มีไม่ไม่เป็นดอกทั้งที่ต้นเนี่ยที่ว่า
ไม่มีดอก ต้นที่ก็จะตาย
ที่ว่าใกล้จะตายเนี่ยแม่ลอง
อ่ารากเน่าก่อน
ฉีดฉีดฉีดแม่ฉีดลงดินเลยนะแม่ฉีดลงดินแล้วฉีดลำต้นดูที่มันจะแตกยอดใหม่ไหม
ค่ะ ฉีดลำต้นดูอ่า
อ่า
บำรุง
ลองดูนะ
นะลองดูนะ
อ่า
ที่ว่าที่ว่ามันใบมันร่วงหมดแล้วเนี่ย
ถ้าถ้า อ่าถ้าต้นนี้ฟื้นแสดงว่าคุณภาพ
อ่าเดี๋ยวแม่ก็รู้เองเดี๋ยวแม่รู้เอง
เชื่อ
อย่าง
เพราะว่า
เชื่อถือ
นี้ตอนนี้ต้นนี้ก็เหมือนกันนี่
อ่า
เออ
ไอ้นี่นี่ก็เหมือนกันเนี่ย
ก็ร่วงใช่ไหมพ่อ
ค่ะ
ดอกดอกเริ่มเริ่มจะร่วงแล้ว
นี่ก็ร่วงเหรอพ่อ
นี่ร่วงหมดแล้วนะนี่แม่ร่วงหมดแล้ว
ก็ เนี่ย ฉีดฉีดเลยฉีดฉีดฉีดดินเสร็จ
บำรุงดิน
อืม
แล้วก็ฉีดลำต้นฉีดดอกฉีดฉีดฉีดใบ
ค่ะ
นะฮะ
อัตราส่วนในการใช้
ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบ
ถ้าถ้าถ้าใช้ถ้าใช้ถังใหญ่สองสองสองร้อยลิตรใช่ไหมฮะ
ห้าซีซี
ค่ะ
ใช้สองฝา
สองฝา
สองฝาแค่นั้นสองฝาเขียวนะ
สองฝาอ๋อ ค่ะ
ครับ
ฮะ สองฝาเขียวก็คือห้าสิบซีซี
ค่ะ
ฮะแค่นั้นเอง
โอเค
ขวดขวดนี้กี่ซีซี
ห้าร้อยซีซี
โอ้ห้าร้อย
อ่าเดี๋ยว
ถ้า
อันนี้
ถ้าได้ผล
อันนี้ถ้า
เอกมากินทุเรียนฟรี
ถ้าเพราะว่าเราจะมาแนะนำเพราะว่าว่า กับคุณลุงคุณป้าเนี่ยยังไม่เคยใช้เลย
ค่ะยังไม่เคยใช้
ยังไม่เคยใช้ใช้แต่อย่างอื่นที่เขาไม่แนะนำเนาะเออยังไม่เคยใช้
อืม ยังไม่เคย
ไม่ได้นำ
เออ
ใช้
ผอ
เออ
พอ
บ่แม่นพอพ่อใหญ่ไง
<laughs> อดีตอดีตนาน
อดีต
อดีตอดีต
แล้ว
อดีตอดีต
ผอเกษียณ
อดีตนาน
อ่า
เกษียณ
แล้วอดีตนานแล้ว
อันนี้ก็ถือว่าเป็นชาวสวนกันแล้วเนาะครับ
อืม
ชาวสวน
เนี่ยต้นนี้ก็
ครับครับ อ่า
ถ้าติดนะแสดงว่าของเขาดี
อ่า อ่าเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวผมจะให้ไว้ไว้ทดลอง
ครับ
อ่า
โอเค
ไว้ทดลองเลย
โอเค
ถ้าถ้ามันติดจึงมาเก็บตังค์
อ่า
คนทุเรียนไป มันมีหลายรุ่นเหรอคะพ่อทุเรียนมีหลายรุ่น
<laughs> หลายรุ่นค่ะ
สองสามรุ่นเนี่ยเนาะ
สามรุ่น
ค่ะ
ครับ
สามรุ่น
อันนี้อันนี้รุ่นที่สอง
เพราะว่า ถ้าเรา
รุ่น
นี่
ใช้ใช้ตัวนี้เนี่ย
สอง
นี่รุ่นที่สอง
ใช้ตัวนี้เนี่ย
เพราะ
ต้นมันจะไม่โทรมด้วย
ค่ะ
ครับใบมันก็จะเจริญเติบโตดี
รุ่นรุ่นแรกร่วงไปหมดแล้ว
ครับ
มีรุ่นกี่ปีมั่งคะพ่อ
มีหกปีห้าปีสี่ปี
สองปี
แต่จริงมันได้
สองปี
สองปี
เออ
นู่นสองปีส่วนนู่น
ครับ อ่า
ตัวนั้นสองปีปลูกปลูกโดยไม่ขุดหลุม
ครับ
ทั้งหมดกี่ไร่คะพ่อ
เก้าไร่
เก้า
เก้าไร่
เก้าไร่
ไร่
ทั้งหมด
ไอ้ไอ้ตัวนั้นเนี่ยไม่ขุดหลุมนั่นน่ะขุดโดยไม่ขุดหลุม
ให้จะได้ว่างไว้ซื้อ
วางไว้
วางแล้วก็เอา
อ๋อพูนดินขึ้นมา
เอาปูนดิน
พูนดินขึ้นมาแล้วก็ใช่
ตั้งตั้งตั้งเฉยๆแล้วก็พูนดิน
จะตั้งแล้วก็ ครับครับ
อืม
ไอ้ตัว
ได้ได้เหมือนกัน
ตัวนั้นตัวนั้นไม่ขุดหลุมเลย
ได้
แต่ก่อนคุยได้ว่าปลูกทุเรียนเป็น
ครับ อ่า
ปลูกเป็น
แต่ <laughs> ทำให้เป็นลูกไม่ได้
จะทำให้เป็นลูกไม่ได้
อ๋อจะ จะจะบำรุงรักษาให้มันให้มันออกผลให้มันให้ได้เป็นลูกแค่นั้น
เอาลูก ไม่ได้
นั่นแหละ
เออ
ตอนนี้
นี่จะ
เดี๋ยว
ขั้นตอน
ยอม
เดี๋ยวเอาใหม่
ต่อไป
นี่จะยอม
เดี๋ยวผมจะมาท้าพิสูจน์ใหม่
ท้าพิสูจน์นะรายการท้าพิสูจน์
เอ อผมจะมาท้าพิสูจน์
นี่เนี่ยคือสิ่งสิ่งที่ผมท้าทายตัวเองคือทำทำให้มันเป็นลูกไม่ได้แค่นั้นเอง
อ่า ครับ <laughs> เออเออ
หนูหนูบอกว่า
แต่
เออ
เศร้าซะ
เออ
แต่ว่าทำปลูกได้ปลูกเป็นต้นเนี่ยผมปลูกมาแล้ว
ครับ
อ่า
ว่าจะมาปลูกแบบขุดหลุมก็เป็นปลูกแบบไม่ขุดหลุม
แต่แต่ แต่การ แต่การรักษารักษาดอกให้มีให้มีผลเป็นเป็นผลเนี่ย
อ่าอันนี้ไม่
ยัง
เออนี่
สำเร็จ
ยังไม่ได้อ่า
ยอมยอม
อ่าไม่ได้
ยังไม่ได้เนาะ
อยู่ตัวนี้ต้องยอมยอม
ปีที่แล้วได้อยู่ลูกหนึ่ง
อ๋อ
ที่แล้วได้
<laughs> ต้น
อ๋อ
ลูกเดียวแล้วก็อร่อย
นู้น
เออ
มาก
อืมแล้วถ้าปีนี้ล่ะคะดอก
อ่ะ ไม่รู้
ก็ปีนี้มันร่วงไปหมดแล้วนะรุ่นแรกอ่ะ
ปีนี้ยังไม่ได้มันร่วงหมดเออ
ปีที่แล้วเหลืออยู่ลูกหนึ่ง
อืม
แล้วอร่อยจริงๆ
ครับ
ที่พามาเพราะอะไร เพราะว่าอยากกินทุเรียนบ้าน
อยากกิน
นะ
ไม่อ่าน
เอ
ทุเรียน
เนาะ
ร้านอยากกิน
เออจะมาขน
อได้
ทุเรียน
ทุเรียนจะมาซื้อกิน
ได้ได้
จะมาซื้อกินทุเรียนปีนี้ต้องได้กิน
อ่า อืมครับ
ถามว่ามันร่วงหมดไม่มี
ทุเรียน
อืม
มันไม่เป็นลูกแล้วค่ะ
แต่คนอื่นยายอ่อนก็ร่วงหมดแถวๆนี้ร่วงกันหมด
ครับ
โอ้
อืม
ถ้าถ้าฝนถ้าฝนแบบมันทิ้งมันทิ้งช่วงไปตั้งนานๆแล้วเราอยู่ๆมาปุ๊บแล้วมันมันมาร่วงเลยปุ๊บฝนมาตกเนี่ย
อ่า แล้วมาผล อ่า อ่า
มันฝนมันเป็นกรด
ครับ
เป็นกรดปุ๊บ
ฝนเป็นกรด
พอพอนั้นปุ๊บ
อืม
ฝนตกปุ๊บเราให้รีบให้น้ำเลย
ก็ให้ก็
รีบให้น้ำให้น้ำให้น้ำราดล้าง
ล้าง
ครับ
ล้างสารปุ๊บแล้วก็ฉีดตัวนี้
ครับ
ต้องต้องล้างใบ
ฮะฮะต้องล้างใบ
เอาอืมอืม
ฉีดฉีดล้างใบเลยแล้วก็ ให้ตัวนี้ฉีดฉีดนั่นไปเลย
ฉีดฉีด
รักษาไปเลย
ตามไปเลย
ครับไอ้พวกเชื้อเชื้อราเชื้อโรคจะไม่มีจะไม่มี
ค่ะ
นะเนี่ยวิธีแก้วิธีแก้
ได้แล้วได้ได้ได้
อืมอืม
อาทิตย์ละขวดมันเนาะ
วิธีแก้
ได้ไปแล้วเนี่ยเมื่อ
มา
ไม่ไม่เป็นไรให้ให้
วานหลายต้น
ไม่ถึงหรอก
มันให้มันได้ผลก่อนมันไม่
ครับ
ใช่
ยากหรอกไอ้ไอ้เรื่องซื้อนี่ไม่ไม่ยากเลย
เออ ครับครับนั่นแหละ
มีพันธุ์อะไรมั่งคะพ่อเนี่ยทุเรียน
มันมี
ส่วนมากก็หมอนทองแหละ
มัน ส่วนมากจะเป็นหมอนทองแล้วก็ทุเรียน
อืม ครับส่วนตัวประเทศนิยมเนาะ
ก็
ทุเรียนทุเรียนป่า
อ๋อ
ไอ้ทุเรียนป่าคือมูซันคิงกับกับ
มูซันคิงพวงมณีปะ
ไม่ผมนี่ผมไม่ปลูกผม
พวงมณีไม่ได้ลง
อืม
มูซันคิงกับหลงลับแล
ไอ หลงลับแลหลินลับแลสามสี่ต้น
ทีนี้ไม่ต้องไปกินไกลแล้วนะคะพี่เอกตอนนี้เราก็ต้องมาที่ขุนหาญแล้วจะได้มากินหลงลับแลไม่ต้องขึ้นถึงอุตรดิตถ์แล้ว
ยัง ยัง
เนี่ยเป็นเป็นดอกอยู่นะ
หมดแล้วตอนนี้เป็นดอก
แล้วเลย
ปีนี้แต่
หมดแล้วตอน
อ่า
ร่วงหมด
นี้มันร่วงหมด
หลงหลงกะลินนี่
อ๋อ เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยว
ลงกระลิน เป็น
อ่า
ลองดู
ดอกแล้ว
อ่า
ทีนี้เราต้องหลงมา
แต่
เดี๋ยว
แต่ร่วงหมด
เดี๋ยวผมจะมาท้าพิสูจน์กัน
มาที่นี่
ท้าพิสูจน์เนาะ
ครับครับ ได้เลยเลย
<laughs> จะมาท้าพิสูจน์ว่าจะได้กินลูกไหม
อืมค่ะ อีก
อ่า
นะ
อีกเดือนหนึ่งถ้าไม่ร่วง
อ่า อ่าอ่า
<laughs>
ห้าวันฉีดครั้งหนึ่งห้าวันฉีดครั้งหนึ่ง
อืม
ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
ฉีดเฉพาะตอนเช้าหรือ
ครับ
แต่ถ้าไป
ยังไงเนี่ยนะ
แต่ถ้าไปถังสองร้อยลิตรคือใช้สองฝา
ค่ะ
ครับ
ใช้สองฝาแค่นั้น
เขาเขาบอกว่าใช้ยาต้องใช้ตอนเย็นหรือเปล่า
ไม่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 
ตอน
ช่วงเช้าช่วงเช้าใบ
ช่วง ใบกำลัง
ปากปากใบมันเปิด
ปากใบเปิด
มันก็จะได้ทำงานได้ดี
โอ้เพราะว่าไอ้เพลี้ยไฟลายแดงบอกว่าต้องฉีดตอนค่ำก็เลยให้เขาฉีดเฉพาะตอนค่ำด้วย
เนี่ย อืม อืม คือใช้ใช้ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยมันพืชมันจะแข็งแรงต้นทุเรียนจะแข็งแรงปุ๊บมันจะมีสารป้องกันตัวเอง
มันแข็งแรง มันก็ไม่โดน
มันมันก็จะไม่รบไม่ไม่มารบกวน
อ๋อ
โอเคครับ
ลองดูเนาะ
นี่ผมจะให้ให้ฉีด
ถ้าถ้า
ฉีดฉีดลงดิน
ถ้าฟื้นได้ถ้า
ฉีดลงดินเสร็จแล้วก็ฉีดลำต้น
อืม
นะเพราะว่าเพราะว่าผมไปไปเจอมันแล้วยิ่งกว่านี้อีกมัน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 แตกยอดมาใหม่
อืม เพราะว่ายี่ เอายี่ห้อหนึ่งมาทดลองแล้วก็
แตกยอดมาใหม่ ไม่ฟื้น
ไม่ฟื้นเพราะว่าแตกใบอ่อนมาก็โดนเพลี้ย
ใบ อ่า
กิน
ครับ เพราะว่าไม่ต้นมันไม่สมบูรณ์
ก็เลย
ต้นไม่สมบูรณ์
นั่นแหละ มันก็เลยอยู่ไม่ได้
ว่า เดี๋ยวเราเอาเราบำรุงรากบำรุงราก ฉีดฉีดรากอ่าฉีดโคนฉีดโคนเสร็จแล้วฉีดลำต้น
เหมือนกันใช่ไหม เออ
พูดพูดไปเลย
ค่ะ
นะลองดู
โอเค
ลองดูลองดู
นะ
หญ้าหญ้าเนี่ยต้องดายออกไหมต้องตัดออก
อ่า ถ้าถ้าถ้า อย่าอย่าอย่าไปเอาไอ้จอบได้นะเพราะว่ามันมีรากอากาศอยู่
จ้าจ้าให้
ค่ะ
นะตอนเราถ้าถ้าดึงได้ถอนเอาดีจะดี
อ๋อถอนเอา
ครับหรือว่าใช้ไอ้เครื่องตัดหญ้าตัดบนบนอ่ะ
อืม
อ๋อ
เออตัดบนบนเอา
ให้มันบางๆอย่าให้มันแย่งอาหารเนาะ
ให้บางๆครับครับนั่นแหละได้อย่างนั้นได้
ค่ะ
แต่ว่าถ้าใช้ถ้าใช้ไอ้พวกจอบพวกไรได้เนี่ยมันมันมัน
ก็
อันตราย
นั่นเด้หลงลับแล
อันตราย ครับ
หลง
อืม
เออ
ลับแลกับลิ้นลับแล
เออนั่นแหละ
อืมตัวสูงเลยนะ
ต้นสูง
ค่ะ สูงเป็นดอกแล้วก็นึกว่าจะได้ผล
ก็เสียดายโอ้โหเห็นเห็นเห็นดอกก็เสียดายเนาะโอ้โห
เสียดายสิ <laughs> เออมีหวังนะเนี่ยมีหวัง
เออมันน่าจะเป็นอย่าง เออเออใช่
ปรากฏว่านุ่นข้างหลังก็ร่วงหมดเลย
ลงหมดทั้งสวน
ถ้าทำนะได้เงินเป็นล้านเลยนะนี่
ค่ะสอง
โอ้ใช่ใช่
ค่ะสองแถวนี้ออกดอก
ถ้าดอกติดหมดทุกต้นนะ
เกือบทุกต้นค่ะ
อ่าอย่างน้อยๆต้นละสิบลูกก็ยังดีนะ
ปรากฏว่า นั่นสิ
โอ้ยยี่สิบ
คิดคิดว่าไม่เหลือน่าจะเหลือสักสามลูกต้นละสามลูกนะความหวัง
เออ เออ เอางี้ดีกว่า
อ๋อรอดูรอบ
รอดูรอดูรอบนี้ใหม่นะ
อ่ารอดู
ที่รอบนี่แหละ
อันนี้เรา
ที่ที่เอาใหม่นี่แหละที่
ค่ะ
บอนี่มันยังสิสิต้องรออยู่บ่นี่ฉีดมันให้มัน
ติดอยู่ อ่าอ่า
อืม
ติดลูก
อ๋อ
ฉีดเนาะ
เลย
อ่า
ฉีด
แม่เนาะให้มัน
ฉีด
ก็ฉีดอยู่
เลย
อืม
อ่าเดี๋ยว
แล้ว
ฉีดไปเลยแม่
เอาใหม่
อืม
ต้องฉีดอยู่แล้วก็
อ่าเดี๋ยวฉีดบำรุงไปเลย
ถ้าถ้าต้นมันแข็งแรงมันก็จะออกดอกแหละ
ใช่ ถูกต้องเลย
บอ
บำรุงต้นมันไปเลยเดี๋ยวมันแตก
อืม ค่ะ
โอ้ยนี่ต้นละหมื่นต้นละหมื่นหมื่น
โอ
นะอย่า
กว่า
้สบาย
ไอ้
เอาอีหลี
สบายเลย
อยู่ได้คิดเลยเนาะ
ไหน จ้า
เนี่ยอย่างอย่างอย่างเงี้ยไม่ไม่ต้นไม้กวาดอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย
ตัดออกเพราะว่ามัน ดอกดกมากไงแล้วแล้วก็ไม่ได้เอาดอกออกเร็ว
อืม
มันก็เลยโทรมมาก
นั่นแหละถ้าถ้าใช้ตัวนี้ต้นมันจะไม่โทรม
ค่ะ ค่ะ
ต้นจะไม่มี
สองหมื่นสามหมื่นไหน
พอมีมีลูก
อืม
เราเราเราเก็บลูกแล้วแล้วต้นก็ยังไม่โทรม
ค่ะ
เนี่ยใช้ใช้ตัวนี้
เนี่ยเนี่ยรุ่นสองกำลังออก
อ่า
หลายต้นอยู่
อืม
อืมถ้าถ้า
ดีดี
<laughs> หา หาคน หาคนมาช่วยอยู่
โอ้โห
พร้อมกัน
แหม
นี่อันนี้ก็
เขาจะขายเจ็ดแสน
ถ้าผมถ้าผมอยู่ใกล้ๆนะผมจะมาจะมาท้าพิสูจน์ให้จะมาทำให้เลย
อืม เอามาทำเลยใช่ไหม จะมาทำเลยใช่ไหม ค่ะ
มันเป็นไม้กวาด
นี่แหละ
นี่เป็นไม้กวาดเนี่ย
พอฉีดแล้วพอกะ
นี่แหละมัน
ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าฉีดฉีดฉีดนี่ไปปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวยอดจะแตกใหม่หมดเลย
บำรุงดินแล้วก็พ่นขึ้นเย็ดใบ บำรุงเลยมันจะแตกใหม่
ไม่ไม่ตายเนาะ
ไม่ตายเดี๋ยวเดี๋ยวยอดจะแตกใหม่
ดีนี่ดูดู
ใบยอดมันก็ขึ้นมาแตกใหม่เบิดนี่
เออดูท่าว่ามันจะ
เดี๋ยว
แห้งนี่
มันมันจะแห้งครับมันจะค่อยๆแห้งมาเพราะมันเป็นเชื้อราไง
เออนี่ไง
ไอ้ยอดไม้กวาดนี่ไง
นี่ไงแห้งแล้วนี่
นี่แหละเดี๋ยวถ้าถ้าฉีดตัวนี้อยู่ประจำนะแม่
ค่ะ
มันก็จะแตกใบ
กล้วยต้นกล้วยเข้าฉีดไม่ด้วย
ใบใหม่ยอดใหม่ใบก็จะใหญ่
อืม
กล้วยมะนาวอะไรฉีดได้หมดเลย
ค่ะ
ทุกพืชต้นไม้ยืนแม่ได้หมดเลย
ไอ เนี่ยต้นนี้แหละเป็นลูกเมื่อปีที่แล้วได้กินลูกหนึ่ง
มันน่าจะได้เงิน
<laughs> นู่นเป็นยอดไม้กวาดหมดเลย
ให้อาดูแลเองอาจะ
<laughs> อ่ะ นี่ นี่แหละต้นนี้แหละได้
ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดบนๆนั่นแหละอ่าแล้วก็
เสียดายอยู่เสียดายดอกมันด้วยให้บ่มีดอกรุ่นต่อไปอีกนี่
อืม
อืมนี่ต้นนี้ก็ดอกดกดก ปรากฏว่าบ่เหลือเลยนี่
ส่วนใหญ่ปัญหาที่เจอ ที่สวนนี้เนาะ
ส่วนนี้คือ
คือยังยังไม่เคยใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งเนาะ สรุปก็คือ ส่วนใหญ่ที่เห็นคือมัน เป็นก้านธูป
เป็นการทู
อ่าโรคก้านธูปนะมันก็ทำให้ใบมันเล็กลงมัน
ใบไม่ใหญ่
ยอดมันก็
ยอด
ไม่โตไม่เติบโต
ค่ะ
นะแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็มีดอกมาดอกก็ร่วงหมด อืมมันไม่ไม่รักษา
ต้นไม่แข็งแรง
ต้นต้นไม่แข็งแรง มีมีมีพวกเชื้อรา พวกไรแดงและพวกเพลี้ยจักจั่นอะไรพวกนี้มันมันมันเริ่มเข้า
อ้าวไหนเลยสองสองต้นนี่ล่ะ
นะเดี๋ยวเราก็มา
เอาโลด
แนะนำใหม่ว่า
โอ้ย
ไหนๆเอกคุณหาเอา
ให้ใช้อาร์ ดีสองห้าห้าหนึ่งเนี่ย
พูดให้อา
ห้าวันครั้งหรือหรือเจ็ดวันต่อครั้ง
โอ้ยคุณแข็ง
ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร นะ
อ่า
หรือว่าถ้าถังสองร้อยลิตรถังสองร้อยลิตรอ่าเราใช้สอง
ก็สองฝา
ประจำของฝาเขียว
ฝาเขียว สองสองฝาข้างนอกเนี่ยเนี่ยแค่นี้สองฝา สองฝาเท่ากับห้าห้าสิบซีซี
ค่ะ
อ่าแค่นั้นเอง
สองฝาเท่ากับห้าสิบซีซี
เดี๋ยวเราก็จะมาติดตามดูว่าหลังจากใช้นี่ไปแล้วสัก
เดือนหนึ่ง
เดือน เดือนหนึ่งนะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะมา
ครับ
ค่ะ
ผมจะมาใหม่ดูจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมเออจะดู
อ่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไหม
ผม
ค่ะ
จะมี
ผม
ลูกพอไข่ห่านหรือเปล่า
เอ อ <laughs> จะมาดูจะมาดูการเปลี่ยนแปลงว่าเออมันเป็นไงยอดแตกขึ้นไหมจากจากไอ้ก้านธูปเนี่ยมันจะมีแตกยอดมาใหม่ไหมอะไรพวกนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจะมาติดตามดูอีกทีหนึ่ง
อ่ารายการท้าพิสูจน์
นะครับ อ่าท้าพิสูจน์กันว่า หลังจากใช้ตัวอื่นหลายๆตัวไปแล้วมันไม่ประสบผลสำเร็จ
<laughs>
นะ นี่เราจะมาพิสูจน์ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งกัน ว่าใช้ไปแล้วมันจะมีผลแตกต่างกันยังไง นะ งั้นแค่นี้ว่าวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเนาะ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณเหมือนกันค่ะที่มาแนะนำ
ครับครับ
อ่า
ถ้าเผื่อ
จะได้ลองใช้
ท่านผู้ชมดู YouTube ไปแล้วว่าเอออยาก ติดติดตามดูว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงจริงไหมอะไรไหม
มาดูได้
เรามาดูได้เนาะ
<laughs> เดี๋ยว
ที่สวน
สวนสุขดีจริง
สวนสุขดีจริงนะ
<laughs>
ที่อำเภอขุนหาญ
อ่าบ้านโนนตูมตำบลบักดอง
อ่า บ้านดอนตูม อ่าตำบลตำบลบักดองอ่านะครับที่อำเภอ
อำเภอขุนหาญ อ่า
อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ เนาะ
ถ้าได้ผลจริงก็ได้กินละปีนี้
ได้ได้ผล อ่า เดี๋ยวเราก็มาติดตามกัน มาติดตามดูอีกทีนึงเนาะ
อ่ามา
ครับที่ท่านสนใจอาดี
มาชิม ถ้าได้ผลจริงมาชิมรสชาติ
อ่า ก็
ทุเรียนภูเขาไฟขุนหาญได้
อ่าครับ
ปลูกเอาไปจริงๆ
ครับ หรือท่าน
<laughs>
นี่นี่ผู้ไอไอตรงนี้เนี่ยเป็นแหล่ง
สนใจตัวอาร์ดี สองห้าห้าหนึ่งก็โทรหาผมได้นะครับ
อืม
ผมณัฐวุฒิครับ
ณัฐวุฒิ
เบอร์ศูนย์ แปด หก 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 หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า หนึ่ง นะครับ งั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับที่ได้มาเยี่ยมแล้วเราจะมาท้าพิสูจน์กันเนาะ
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ไฟในใจ ไม่เคยหมดลง
เดี๋ยว
แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้นทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา